เรามาสำรวจเส้นทางรถไฟสายเก่าที่แยกออกจากสถานีรถไฟสระโกสินารายณ์นะครับ ไปโรงงานกระดาษสยามคราฟต์นะครับ ตรงนี้นะครับ มีเส้นทางสายเก่า รางมีรางหลงเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้ นี่
ไฟสวยดีนะเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้ก็มีรางนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะ
นี่มันไปถูกใช่ไหม
เลี้ยวขวาตรงนี้
เลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวขวาตรง
ตรงไหน
ตรง ตรงเลี้ยวขวาตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เหรอ
นี่สะพาน นี่นะครับสะพานดำมาโรงงานกระดาษสยามคราฟต์นะครับ
อันนี้ก็จะเข้าโรงงานรถพนักงาน
นี่นะครับ โรงงานกระดาษสยามคราฟต์นะครับ ตอนนี้เขาทำเป็นสะพานข้าม สะพานคนข้ามนะครับตรงนี้ ที่น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ